ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบ เขาเปลี่ยนไปเพราะอะไร แน่นอนว่านะคะ เขาอาจจะเจ็บช้ำนะคะ เจ็บปวดมาจากอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เขาอยากจะกลับมารักตัวเอง อยากจะกลับมาเยียวยาตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ทำให้เขานั้นเจ็บ เขารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่มีคุณค่า ช่วงเวลาในการสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ของเขาค่ะ ช่วงนี้เขาอยากจะกลับมาโฟกัส กลับมารักตัวเอง กลับมาสร้างความสุขภายในนะคะ แล้วก็ออกจากความรู้สึกทุกข์ใจให้ได้ก่อน เขาอยากจะกลับมาเรียนรู้การเป็นตัวเองที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง กลับมาเป็นโสดหรือว่าใช้ชีวิตของเขาให้เต็มที่มากขึ้นกว่าเดิม เรียนรู้การมีอิสรภาพในชีวิตของเขาให้ได้มากขึ้น ตอนนี้อาจจะเหลือเป็นกัลยาณมิตรหรือว่าเป็นความรู้สึกที่เป็นมิตรภาพให้กับคุณนะคะ แต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครจนกว่าเขาจะเรียนรู้การรักตัวเองให้เป็นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เขาก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ